ปลาอะไรมีปลามาลงมาใกล้ลงมาใกล้ตากล้องลงมา มีตัวไหมเอ่ยมีตัวไหมเอ่ย มี โอ้ มีตัวลายๆเหมือนเดิมอีกแล้ว <laughs> มีตัวอนาคอนด้าอีกแล้วครับผมโอ้ยเยอะแท้ <laughs> โอ้โหดูตัวเอ้าปลาไหลอีกแล้วว่ะปลาไหลด้วยปลากระสงนะหากเอ้าอย่างนี้โอเคอยู่นี่ครับผม
โอ้โหอนาคอนด้ายักษ์
อนาคอนด้าอีกด้วยอนาคอนด้าปลาไหลเอ้าปลาไหลวันนี้ปลาไหล2ตัวเลยครับผมท่านผู้ชม <laughs> ปลาไหล2ตัวแถวอนาคอนด้าอีกตัวอยู่ สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมแล้วก็สวัสดีผู้ที่รับชมนะฮะ วันนี้ผมพามันกู้ลอบนะฮะ2 วันผมจะทิ้งไว้ประมาณสัก2 วันแล้วผมก็จะมากู้ทิ้งเลยนะครับผม โอ้วันนี้น้ำลงค่อนข้างเยอะครับนี่ฮะนี่ฮะ มาดูกันใกล้ๆครับผมวันนี้น้ำลงค่อนข้างเยอะนะฮะ นี่ครับผมเดี๋ยวเรามากู้หลังนี้ครับ นี่ก็ข้างใน พื้นที่สวยจริงๆครับผม นี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูวันนี้ ไม่รู้ว่าตีนมันลอยบ้างหรือเปล่านะแต่เดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับผม วันนี้มันเงียบจัง ลองดูนะฮะ วันนี้เงียบแล้วนะจะเป็นยังไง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 เอ้าหุยไม่เงียบไม่เงียบไม่เงียบหูไม่เงียบไม่เงียบปลาไหลกับปลากระสงครับผมนี่ครับนี่ครับ ตากล้องมาถ่ายใกล้ๆหุยปลาไหลไซส์ครึ่งโลขึ้นแล้วผมปลากระสงก็ประมาณ เกือบครึ่งโลเลยครับผม เอ้าเห็นเงียบๆแล้วครับผมนี่ฮะ โอ้ แจ๋ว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 เดี๋ยวเอากระแป๋งมากระแป๋งมานี่จับไว้ตากล้องจับไว้จับไว้นะ เฮ้ยเอ้าทำไมมันไหลออกมาทางนี้ได้ยังไงอ่ะ โอ้เขาไอ้นี่ ตกใจหมดแล้วเดี๋ยวมันไหลออกฝั่งนู้นแล้วยุ่งเลย <laughs> ตั้งไว้ตั้งไว้นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับมาแล้วฮึบไปแล้วครับ นี่ปลากระสงครับผม เดี๋ยวปลากระดีปลากระดีนี่เดี๋ยวผมจะเก็บสะสมเอาไว้นี่ฮะถงปลาครับผม เจ๋วเลยครับผมนี่ครับโห ตัวอย่างใหญ่เลยครับผมนี่ฮะครึ่งโลเลยครับผมนี่ฮะ หมานครับผมหมานครับ2 วัน 2 วันครับผม มีตัวครับผม เดี๋ยวผมจะดักให้ดูนะครับผมนะฮะเนี่ยตากล้องเอาวางดีๆเอาวางดีๆเอาวางตรงๆนะให้ล้มนะปลาไหลลิฟเลยนะ โอเคมาครับมานี่ ตากล้องมาใกล้ๆครับผม นี่ครับผมตากล้องมานี่มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ลงมาใกล้เลยลงมาหน่อยนี่ครับผม ผมไม่มีเฝือกนะผมก็เลยไปซื้อเอาพลาสติกมาครับผมแล้วผมก็เหยียบตีนลงไปเลยนะฮะเนี่ยฮะ ก็สูงสักประมาณอันนี้มันสูงประมาณสักเมตรนะครับผมมันมีสูงอยู่แค่นี้ครับ อะไรนะเฮ้ยล้มเดี๋ยวล้มไปยังอ่ะเฮ้ยปลาไหล เดี๋ยวเอ้ายุ่งแล้วทีนี้เดี๋ยวเฮ้ย ไปไหนอ่ะ นี่เอามีดมา เอ้า โอ้ตายหาแล้วไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย ไปแล้วอย่างนี้ เอ้า ไหนเนี่ย
เห็นกึกกึกเมื่อกี้
ฮะนี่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 
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่นี่ นี่มานี่ยังอยู่โอ้โหเกือบไป
จับปลากระดีใส่ด้วย
โอ้โห เอ้ามันเผลอไม่ได้เลยครับเนี่ยเกือบไปแล้วครับผมเอาถังมานี่คือว่าผมจะ
มันไม่มีที่เรียบๆให้วาง
โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะถือไว้ตากล้องถือมือหนึ่งอ่ะแป๊บหนึ่งผมโอ้เกือบครับผม เกือบไม่ได้กินไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวผมจะดักให้ดูนะนี่ครับแล้ว ผมก็จะเว้นช่องเอาไว้อย่างนี้นะปลาจากข้างในเขาก็จะเข้ามาฝั่งนี้ฮะแต่ฝั่งนู้นผมจะดักเป็นขาเข้านะถ้าขาเข้าเขาจะเข้าฝั่งนู้นนะ นี่ครับผม วิธีลงนะครับผมเนี่ย ผมก็จะลงอย่างนี้นะ นี่ครับผม ฮะ ผมก็จะกดลงไปอย่างนี้ฮะ ให้เสมอเลยครับผมนี่ฮะ นี่ครับผม นี่เลยครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ชิดนี่เลยนะครับผมอย่าให้มีช่องมีรูนะฮะ โอเคผมนี่ฮะ แล้วด้านหน้าก็ใส่นี่ครับผมแล้วทีนี้ก็เอานี่นะฮะ เอาหญ้านะครับผมโปะฮะ โปะนี่ไว้ฮะ อย่างนี้นะครับผม นี่ฮะโปะด้านหน้าไว้ฮะโอ้เกื
กลัวปลาไหล
อบไม่ได้กินครับผม
แล้วก็กลัวปลาไหล
โอเคครับวันนี้ครับ วันนี้ครับผมฝั่งนู้นผมดูมาแล้วผมไปสองแล้วครับผมไม่มีตัวครับแต่ฝั่งนี้ผมก็เลยลองดูมีครับผมมีแต้มครับโอเคผมฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมแล้วก็สวัสดีผู้ที่รับชมนะฮะ นี่ผมมากู้ลอบไปแล้วครับผม อันนี้ครบ2วันนะผมเพราะผมมากู้เลยครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันฮะ มีตัวหรือไม่มีตัวนะครับผม แต่เนี่ยดูนะผมเห็นปลากระดีขึ้นแบบปุ๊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 บเลย เดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันครับผม จะเป็นยังไงจะเป็นยังไง จะเป็นยังไงนะครับผม แล้วลุ้นด้วยกันนะฮะ มีตัวไม่เอ่ยมีตัวไม่เอ่ย แนม เงียบๆนะครับผม ลองดูด้วยกันนะฮะ ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา อ้าวนี่ครับผม หมานปลากระสงครับผมนี่ครับ นี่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 ครับผมนี่ครับนี่ครับ หมานปลากระสงปลากระสงครับผม เอ้าหมานทุกรอบหมานทุกรอบครับผมหมานทุกรอบมาทุกรอบก็ได้ทุกรอบครับผมแจ๋ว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 ผม โอ้ปลากระสงตัวสวยด้วยครับเนี่ย โอ้แต่ปลาหุบเนี่ยในคลอง ปลากระดีมันไม่เห็นได้เลยเนี่ยผม <laughs> ที่ผมจะเอามาทำลูกเหยื่อนี่ก็ ไม่ได้เลยครับผม เดี๋ยวอันนี้เต่าแล้วผมเต่าน้อยผมเดี๋ยวผมปล่อยเลยนะนี่ครับ
ขอปล่อย
อันนี้จะเอาปล่อยเอาปล่อยนู้นก็ได้ปล่อยนู้นก็ได้ไป หนูจับไปเลยหนูจับไป อันนี้ครับมา ทางนี้
ไปตรงไหน
ทางไหนดีทางไหนดี
ตรงนี้น้ำมันแห้ง
ทางนี้นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่ก็ได้ทางหัวทางเทเลอร์ได้ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ไปแล้วครับ
อยู่นี่
ไปแล้วไปยัง
ยัง
ไปแล้ว เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไปครับผม ถ่ายก่อนถ่าย อย่าไม่ออกไปแล้ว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 ครับไปแล้วครับ เห็นไหมครับมาครับมาครับเดี๋ยวเรามาดักกันนี่กันต่อครับผมเรามาดักปลากันต่อ เดี๋ยวผมต้องเอาปลาใส่กันนี่ก่อนเลยครับ เมื่อรอบก่อนครับผมโอ้เกือบไม่ได้กินครับผม โอเคตากล้องถือไว้ ตัวแรกของรอบนี้นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมข้ามไปฝั่งนู้นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีครับฝั่งนู้นยังมีอีกลูกนึงครับ ผมข้ามมาแล้วครับผม ข้ามมาอีกแล้ว เรามาลุ้นด้วยกันเลยนะครับผม จะเป็นยังไงนะฮะ มีตัวหรือไม่มีตัวนะครับผม จะมีตัวบ้างหรือไม่ นะครับท่านผู้ชมครับผม เราดูนะ เริ่มหลกเลยฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับผม เป็นยังไงเอ่ยเป็นยังไงเอ่ยอันนี้ มีเฮ้ยหูยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วปลาไหลอีกแล้วหูย ปลาไหลปลาไหลปลาไหลผมเห็นแล้วหูยหางเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยครับผมเอ้า หูนี่ครับท่านผู้ชมครับผมเอ้า หูอย่างนี้ เอาไปดึงนี่ขึ้นนี่ หูนี่ครับนี่ครับผมนี่ครับนี่ครับหูยนี่ครับผมดูตัวหูปลาไหลเยอะด้วยครับไอ้ปลากระดีเยอะเลยครับผมโอ้นี่ครึ่งโลแล้วครับผม
ไหลใหญ่อีกแล้ว
ปลาไหลใหญ่อีกแล้วเดี๋ยวไอ้รอบนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เมื่อรอบที่แล้วผมโดนไปรอบนึงแล้วครับผม เกือบไม่ได้กินครับผมโอ้โห เดี๋ยว แต่กระแป๋งนี่ที่ผมจะเอามานี่คือผมจะเอามาใส่ปลากระดีนะครับผมจะเอาไปทำลูกเหยื่อครับผม โอ้เดี๋ยวจะทำยังไงไง
หยิบปลากระดิ่งมาทีละตัว
ฮะเอาปลากระดีใส่ก่อนเนาะ ปลากระดีใส่ก่อน ปลากระดีใส่ก่อนนะนี่ เดี๋ยว จะเข้าให้มันเข้าไปก่อนงั้น นี่นะครับ
เข้ามาก่อน
มันเข้าไปก่อน มันเข้าไปก่อนนะฮะไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับ ลงไปแล้วอย่างนี้
เรียบเลย
โอเคแล้วนี่ครับผม จับไว้จับไว้ตากล้องจับไว้นะ
หนัก
โอ้โหหนักเลยอ่ะไซส์ครึ่งโลนะครับผมนะได้เลยนะครับผมครึ่งโลได้แน่ๆนะครับผม เท่ากับรอบที่แล้วเลยนะครับผมเมื่อรอบที่แล้วก็ครึ่งโลกันนะโอ้โหรอบนี้ก็ครึ่งโลเลยโอ้ไซส์สวยจริงๆตัวนี้ตายหนักเลยหนักเลย โอ้โห เอ้าอย่างนี้มานะครับผมนี่ฮะอันนี้ปลากระดีครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปเก็บไปทำลูกเหยื่อนะฮะ ผมเลยถ้า
มา
ใส่ถุงไปนี่คือ มันจะตายหมดนะฮะ เดี๋ยวเอาใส่น้ำอ่ะ นี่ นี่ครับผมได้ลูกเหยื่อครับผม
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
อันนี้ปลาถ้าปลากระดีนี่ ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่แล้วฮะ เดี๋ยวอันนี้วางไว้ไม่ให้มันล้มโอเคเดี๋ยววันนี้สรุปปลานะผม2 ตัวครับผมรอบละตัวครับ แต่รอบละตัวก็โอ้โหไซส์ big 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 ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ครับผมนี่ครับนี่ครับ
ตัวใหญ่
มีปลาโอ้นนนนนปลากระสงปลากระสง ปลากระสง1 ตัวครับแล้วก็ปลาไหล1 ตัวนะครับผม
ระยะ
ปลาไหลยักษ์โอ้โหหมานะครับผม ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมแล้วก็สวัสดีผู้ที่รับชมด้วยนะฮะ นี่ผมพามาดูรอบอีกแล้วครับผมครบกำหนด2 วันครับผม นี่ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับผม วันนี้จะเป็นยังไงจะเป็นยังไง ลองดูนะครับผม มีอะไรบ้างไม่เอ่ยอะไรเงียบๆตัวอะไรอ่ะ โอ้ มีตัวลายๆด้วยครับผมคนนี้ โอ้โหไม่ได้มีตัวลายอย่างเดียวมีปลาไหลด้วยปลาไหลใหญ่อีกแล้วนี่โอ้ โห
เฮ้ยอย่าหันหัวมาทางนี้ดิ
อะไรเนี่ย อันนี้ เหลือมโอ้เดี๋ยว
เอาถุงมาเอาถุงมา
ผมเอาถุงใส่ปลาไหลกันนะ
ถุงใส่ไหลก่อน เร็วเร็ว
ทำไมเร็วๆทำไม ไม่ต้องไปกลัวทำไมไม่ต้องกลัวหรอก นี่เหลือมอ้อเหลือมอ้อ ปลาไหลไปแล้วนะครับผมเข้าไปแล้วนะครับผม ไป ไปแล้วครับผมปลาไหลใหญ่เข้าไปแล้วครับ อันนี้เหลือแต่เหลืออ้อละ เป็นงูกินปลาครับผมอันนี้ฮะ งูกินปลา ก็ เขาไม่มีพิษมีภัยอะไรครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมปล่อยเขาเลยนะ
เอาถุงเอาก่อนไหมเอาถุงเอาก่อนไหม ถุงอะเอาก่อนเอาก่อน
นี่นะผม ไป
เอา
เต่าไปด้วยให้เต่าไปพร้อมไป
เออ
ไปแล้วครับเรียบร้อยครับผม ไหน อันนี้ปลา กระดี ปลากระดี อ่ะอันนี้เต่าโอ้อันนี้เป็นเต่าหับด้วยนะครับผม เดี๋ยวให้ลูกสาวปล่อยนะปล่อยเลย
อ่ะแล้วหัวมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยหัวมัน อยู่ตรงไหน
ปล่อยเลย ออกมา ปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยได้ยัง ใช่ไหมอ่ะโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวผมไปอีกข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกรอบนึงฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกลูกนึงนะครับผมโอ้ ผมลืมเอาที่มา <laughs> ลืมเอารองเท้าบูทมาครับ โอ้เดินจะเจ็บตีนครับผมมันเจ็บตีนเพราะว่ามันมีไอ้นี่น้ำผมเนี่ย ไมยราบ <laughs> โอ้ มันไม่มีต้นนะครับผมแต่มันทิ้งใบโอ้ เดินนี่ต่ำต้องค่อยๆเดินดีๆเลยฮะ ต่ำเจ็บครับผม แล้วดูหลังนี้ครับผมเป็นยังไงนะฮะ หลังนี้หลังเอ๊ะอะไรวะเนี่ย เห็นแล้วปลาอะไรปลาอะไร
ไหลแล้วไหลแล้ว
ปลาอะไรฮะปลาอะไรปลาอะไรมีปลามีปลาลงมาใกล้ลงมาใกล้ตากล้องลงมา มีตัวไหมเอ่ยมีตัวไหมเอ่ย มี โอ้ มีตัวลายๆเหมือนเดิมอีกแล้ว <laughs> มีตัว
อนาคอนด้ามา
อนาคอนด้าอีกแล้วผมโอ้เยอะแท้ <laughs> โอ้โหดูตัวเอ้าปลาไหลอีกแล้วว่ะปลาไหลด้วยปลากระสงนะหากเอ้าอย่างนี้โอเคอยู่นี่ครับผม
โอ้โหอนาคอนด้า
อ๋อ
อนาคอนด้ายักษ์
อนาคอนด้าอีกด้วยอนาคอนด้าปลาไหลเอ้าปลาไหลวันนี้ปลาไหลสองตัวเลยครับผมท่านผู้ชม <laughs> ปลาไหลสองตัวแถมอนาคอนด้าอีกตัวอยู่ เดี๋ยว
เอาไปเลี้ยงได้ไหม
ใครจะไปเลี้ยงอนาคอนด้า อนาคอนด้าเข้าฝั่งนู้นตัวหนึ่งเข้าฝั่งนี้ตัวหนึ่งมันจะไหวเลยอย่างนี้โอ้ วาย
มันพยายามจะออก
อนาคอนด้าครับผมอนาคอนด้าอนาคอนด้าสิ กลัวซะที่ไหนล่ะ <laughs> ปลาใส่ก่อนนะครับผม
เอาปลา เอาปลาใส่ก่อน
เนี่ย วันนี้ปลา
ดึงหางปลาไหลออกมาเลย
อ้าวเฮ้ยไปไหนเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยว
ดึงหางมันออกมาเลยหางมันไหลอ่ะ
อะไรมานี่มานี่
ไหลมาทางนี้ไปทางนู้น
นี่ มาแล้วมาแล้ว
ใส่ใส่ ใส่
ปลาไหลมันเลื้อยขึ้นบนอีกเฮ้ยดื้อแท้ เดี๋ยวงูก็มา
พองูมาเฮ้ย้
เอ ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาตัวนี้ไม่เอา
เฮ้ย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 
ตัวนี้ไม่เอานะ
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
เดี๋ยวตัวนี้ไม่เอานะ
อย่างนี้ไม่เอาเด้อ
แน่ที เดี๋ยว ปลาไหลมันมาอยู่แล้วปลาไหลมันมาได้อยู่แล้ว
ปลาไหลก็มาได้แต่ อันนั้นเนี่ยมันไม่มาละสิ
อนาคอนด้ามันจะมาก่อนนะดิ
แล้วก็เอาอนาคอนด้าไปปล่อยก่อนพอจะเอาอนาคอนด้าไปปล่อยปลาไหลมันออก
มา นะ
โอเค
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จับใส่เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จับใส่เลย
มาแล้วมาแล้ว ฮึบ เรียบร้อยครับผม
กระดีกระดีกระดีตัวนึงอ่ะนั่นน่ะ
ฮะ กระดีสองตัว มันเข้ามากินปลากระดีครับผมเนี่ยฮะ
โอเค
แม่ แล้วมันจะเข้ามาอีกไหมเนี่ยมันเข้ามากินปลากระดีนะฮะ ดื้ออย่างเลย โอเค เดี๋ยวผมปล่อยมันก่อนนะฮะเดี๋ยวผม ปล่อยผมไม่ทำอ่ะ
ปล่อยตรงนั้น
ปล่อยทางนี้เดี๋ยวมันก็มาเข้าอีกอ่ะเพราะว่ามันเคยได้กินมันเข้ามากินลูกปลาครับผมนี่ครับเดี๋ยวปล่อยนี่
ปล่อย ปล่อยนู่นดีกว่า
เป็นไรหรอกตรงนี้มันมีน้ำอยู่ครับผม ทางนี้ ตากล้องมาทางนี้ เห็นไหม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 ตากล้องเห็นไหมเห็นเนาะ นี่นะ ไปไปไป เฮ้ย นั่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วลงน้ำแล้วครับเนี่ยครับไปแล้ว
อนาคอนด้ายักษ์
อนาคอนด้า
ไป
อ่ะไป อ่ะ ว้ายตัวอย่างใหญ่เลย โอ้ทิ้งได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวออกพอดียุ่งเลย โอ้ปลาไหลด้วยนี่ครับ
ปลาไหลเนี่ยเดี๋ยวเหมือนวันนั้นอีกไล่จับ
โอ้ วันนั้นโอ้ไล่ อย่างว่าแล้วไล่จับแทบไม่ไหวเลยครับผม เดี๋ยวผมดักเดี๋ยวผมไอ้นี่ก็วันนี้ผมก็ได้ปลาไหล2ตัวแล้วครับผมแล้วก็ปลากระสง1ตัวงู2ตัวครับผม โอเคผมวันนี้ผมไม่ต้องให้ดูปลานะ ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับผม